อืมใช่เสียแล้ว สวัสดีครับ รายการหมีชาแนลทีวีแน่ วันนี้ พามาถนนคนเดินรังสิต มาดูบรรยากาศเฉยๆนะครับวันนี้ ว่าบรรยากาศเป็นไงมีวันนี้เป็นวันแรกวันที่สิบหกถึงวันที่ยี่สิบ กรกฎาคม อันนี้เราก็มาในตอนที่เขาก็เริ่มทยอยเปิด มาดูบรรยากาศนะครับเหมือนกับลูกทุ่งลูกทุ่งตลาดนัดตลาดนัด นี่มีทุกอย่างเลย มีปลาตักด้วย คล้ายๆเหมือนเอ่อประเทศญี่ปุ่นอ่ะ เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นพวกเอ่อ สายรัดต่างๆรัดผม รัดพวกโทรศัพท์อะไรพวกนี้ มีเสื้อผ้าขายด้วย ของใช้ ประจำวันใช้ชีวิตประจำวัน นาฬิกานาฬิกา รองเท้า อ่ะมีมีหมูด้วย มีกระต่ายด้วยมีหนูด้วยเนี่ยหนู โอ้สินค้าก็มาลงเต็มเลยเนี่ย เนี่ยบรรยากาศก็มีร้านค้าเต็มไปหมดเลย พาชมเอออันนี้ก็น่าสนใจเนี่ย มันเป็นเคสมือถือที่ทำเป็นรูปเราอะเนาะ เออ แปลกดี นี่ก็จะเป็นร้านพวกขายพวกเครื่องสำอาง ของผู้หญิงเนาะ นี่มีนี่ดินสอเขียนเขียนคิ้วด้วย เต็มเลย ดินสอเขียนคิ้ว อืมอันนี้ก็จะเป็นพวกอาหารร้านอาหารเยอะมาก สนใจก็มามาก็ได้ ของใช้ก็มี ทุกอย่างยี่สิบบาท เนี่ยยี่สิบบาทหมดเลยทั้งร้านเลย อันนี้ก็จะเป็นเสื้อผ้าเด็ก เริ่มต้นสามสิบยี่สิบบาท ไม่แพงนี่ มีต้มหงต้มหูด้วย มีชิงช้าสวรรค์ด้วยเนาะ อืมนี่ชิงช้าสวรรค์ นั่งเสร็จได้ขึ้นสวรรค์เลย แว่นกรองแสง มีมีแว่นเท่ๆด้วย แว่นเท่ๆ โอวัลติน ไข่นกกระทา มีสลาปี้ทุกรสเลย อืม มาเดินกันได้
หอยสดๆตัวใหญ่เลยจ้า
ปลาแซลมอนด้วย
แซลมอนรวมกุ้งค่ะ
อืม
ร้อยเดียวเลยจ้ะพี่ดา
ซูซูซูชิก็มีนี่
สแกนจ่ายที่ป้ายด้านล่างได้เลยนะ
อืม ร้านค้านี่ ก็สแกนจ่ายได้ด้วยนะโอ้โหมีชิงช้าสวรรค์ด้วย อืม ของเล่นก็มี ได้บรรยากาศดีอะเนาะย้อนยุคอะเนาะ อืมร้านขายเคสมือถือ ขนมถังแตก
ก็ไม่ได้แย่ แต่ว่ามันโดนฝนไปสองวันแต่มันก็ได้ค่าที่อ่ะเหมือนว่าโดนฝนมันฝนมันหยุดแล้วมันก็ได้ค่าที่นะอะไรอย่างเงี้ย แต่ไม่หู
คิดถึงบางแสนไหม
น้องไม่ได้เลย
นี่ก็ มินิ พิซซ่ามินิมินิจริงๆ โอวัลติน ยี่สิบบาท แก้วละยี่สิบบาท หมูกระทะ ไส้กรอก นี่นึกถึงตอนที่อะไรนะเซเว่นเปิดใหม่ๆ อันนี้เขาเรียกว่าปลาอะไรนะ เขาเรียกว่าปลาไข่ปลาไข่กระเพาะปลา แต่ไม่หมดเลยของของกิน เค้ก อืมมีเห็ดด้วยหอยจ้อปูจ๋า
เออ ด่าก็ด่าไปดิ
ข้าวหลาม เนี่ยเขาเผากันร้อนๆเลยเนาะ ปกติเราจะซื้อแบบเย็นๆ
เผากันยังสดๆเลยไม่ใช่เผากันยังร้อน
อืมตรงนี้ก็จะมีพวกขนมจีน ขนมจีนน้ำยา
ขายดีไหมเจ๊
อืม
เดี๋ยวคนก็มา
อันนี้หอยทอด ผัดไทย กุ้งนี่ตัวใหญ่ๆเลยนะเห็นไหม
ขายดีๆเด้อเดี๋ยวคนมาอุดหนุนเยอะๆ
อืม อืมราคาก็จะอยู่ที่ประมาณห้าสิบ ยี่สิบ อันนี้ของเล่น น้ำยาเพี้ยน นะ ไหน นี่เหรอ อะไรนกนกกระทาหัน อืม
ที่ผ่านที่เก่าที่กูถืออร่อยเลย
อ่ะอันนี้ตอนนี้บรรยากาศก็คือคนยังไม่ค่อยเยอะนะครับจะเยอะประมาณสัก หกโมงเจ็ดโมงนี่เป็นเวลาห้าโมง อืมทอดมันก็ยี่สิบบาท พริกหยวกก็ยี่สิบบาท
ขายดีๆเด้อ
อืม แมลงทอด ทุเรียนทอด ขนมโตเกียว เนยกรอบอืมเพิ่งเคยเห็นนะ มีสองข้างทางอืมแต่ไม่หมดเลย โอ่งไอศครีม อันนี้ก็อร่อยนะ แวะมา ไข่นกกระทา ขนมไทย ลูกชุบ สิบลูกยี่สิบห้าแพงไหม ท่านผู้ชมว่าแพงไหม อ่ะสวัสดีครับอาม่าเป็นไงมั่งวันนี้ เป็นไงมั่งครับวันนี้
เหนื่อย
ฮะอ๋อเหนื่อยวันนี้มามาเดิน
เหนื่อยค่ะ
เป็นไงไหมครับไม่สนใจอะไรเหรอครับวันนี้
อิ่มค่ะ
อ๋อ อิ่ม อาหารเยอะมาก เรื่องไข่ไว้วางใจคิง ไข่ แตงโม อ่ะสนใจก็มา มาเดินกันได้นะครับสิบหกถึงยี่สิบกรกฎาคมนะครับ อืม อันนี้ มันมีขนมย้อนย้อนยุคต้องหลายหลายหลายอย่าง นี่ก็ขนมย้อนยุคเหมือนกัน ขนมเบื้องยวน อืม เออปีนี้มี งวดที่แล้วไม่ไม่ไม่มีขนมเบื้องยวน อืม ขนม รถโรงเรียน ไมโล อันนี้อะไร ปลาไข่ใจดี หมูย่าง ไม้ละห้าบาท
เหนียวหมูไม้ละห้าจ้าดูก่อนได้นะ
ไส้กรอกอีสาน
ห้าบาทห้าบาทจ้า
ห้าบาท นี่ถ้าเกิดเมื่อยก็มาตรงนี้ได้นะครับโซนนวด นี่นวดกันอย่างนี้เลย
งานมีห้าวัน
งานมีห้าวันใช่ ก็อย่าลืมนะครับ สิบหกถึงยี่สิบ วันนี้เป็นวันแรกที่ผมมา
เว้ยเย็นดีจ้าบ้านนอกใช่
สิบหกถึงยี่สิบเอ็ด
อ่ะมามาเดินกันนะครับ มาดูบรรยากาศก็ได้ สนใจค่อยช็อป นะไม่สนใจก็ เดินออกกำลังกายกันก็ได้ครับ เดินชมบรรยากาศ
ไม่ซื้อไม่เป็นไรออกกำลังกาย
ใช่ ทางซ้ายก็จะมีโต๊ะนั่ง ทางขวาก็จะมีให้ช้อปปิ้ง มีไหม
เมื่อยแล้วก็นั่ง เมื่อยแล้วก็นั่ง ยินดีด้วยนะ
อืม แต่หนูว่าเราควรจะรีบเดินเดินกลับดีกว่า นู้นมันมาแล้ว อืม ร้านนี้น่าสนใจนะครับ ข้าวเหนียวปิ้ง สนใจก็มาอุดหนุนกันได้ นี่น้ำสมุนไพร น้ำอ้อย กะหรี่พับ ไส้หมูทอด แล้วก็มีของเยอะแยะอีกมากมาย ข้าวไข่เจียวก็มีนะครับบุฟเฟ่เครื่อง ข้าวหมูอบก็มี ไอศกรีมโบราณก็มี เยอะแยะเลย ราคาไม่แพง เริ่มต้นชิ้นละห้าบาท อันนี้ขายผลิตภัณฑ์เฮวูบอยนี่ทั้งร้านเลย พวกชุบก็มี อันนี้ปลาหมึก สมัยเด็กๆชอบชอบซื้อทาน อันนี้ข้าวโพดอบเนย อ่ะ เชิญนะครับส้มโอก็มีครับมีทุกอย่างเลย อันนี้ก็จะเป็นรถเล่นะฮะ แต่มีขายทุกอย่างเลยเนี่ยแถวๆนี้ ลองมาเดินกันนะครับ บรรยากาศ
ถ่ายนู้นก็ลงมาถ่ายข้างล่างแล้วเจอกันนู้นเออ
ร้านค้าก็จะมีเยอะแยะเลยนะครับ ก็เป็นตัวอย่างคร่าวๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ แล้วก็ยังมีอีก มากมายเลย นะครับ อ่ะพามาดูคร่าวๆก่อนสนใจก็มานะครับอ่ะ อาม่า ปิดคลิปกับท่านผู้ชมหน่อยแล้ว ครับครับสำหรับคลิปนี้เป็นไงบ้างครับสนุกไหม
สนุก
ครับ
เดินสนุกออกกำลังกายด้วยค่ะ
ครับอย่าลืมมานะครับสิบหกถึง
ยี่สิบเอ็ดค่ะ
อ๋อสิบหกถึงยี่สิบเอ็ด
สวัสดีค่ะ
ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อืมดูบรรยากาศโอ้โหคนเต็มเลย อืมร้านค้าเยอะแยะเลยอ่ะ